ครับผมตอนนี้ครับกำลังเดินทางไปภูทับเบิกนะครับโอ้โหบรรยากาศ
มีคนถ่ายกำลังจะยั่ว
โอ้โห
เดี๋ยว
เนี่ยครับก็คือ
ที่พักน่ารัก
เนี่ยมีที่พักที่อะไรครับสีสวยน่ารักกันเลยครับเนี่ย
แบบนี้ใช่ไหมสองสามพัน
พันใช่
อ่ากือตีโอ้บ้านพักมั่งโอ้โหบรรยากาศนะครับ
แต่ตอนนี้มันคงลด
เป็นภูวิวสวยงามครับมีวัดด้วยมีวัดด้วยครับเนี่ย
นี่หนูมาพักเขาสั่งเลย
นี่แหละ
อ่าตอนนี้ครับกำลังเดินทางไปนะครับอันนี้คือที่พักครับเข้ามาเป็น Family เป็นครอบครัวมีดอกไม้
ร้านพักตายาย เนี่ยอาจารย์พักเนี่ย
เต็มถนนเลย
ใช่
อืมไร่ตายายนี่ครับถึงไร่ตายายนะครับไร่ตายายนะครับอ้าวโห อ่าอันนี้
ถ่ายรูปไล่ตายาย
โอ้อาจจะมีพักกันนี่ที่บ่
เนียน
อืมขายสตรอเบอรี่สดจากสวนครับ อ่าบ้านกลางหมอกภูทับเบิกครับเป็นบ้านกลางหมอกตอนกลางคืนมาเนี่ยไม่มีคนนั่งครับเนี่ย
ก็มีชิ วๆนั่นนะชิวมาก
ตรงนี้เออตรงนี้นั่งสวยนะเจ๊
เออ มันมีแต่หมอก
กำลังมารอเนาะ
<laughs> มีสวนสตรอเบอรี่
ถ้าเป็นถ้าเป็นตอน
เออ
เช้านะเจ๊เราถ่ายรูป
ใช่
สวนสตรอเบอรี่ด้านขวามือ
วันเริ่มแดด
อืม
โอ้โหสุดยอดเลยครับ เนี่ยเส้นทางที่จะไปเนี่ยก็คือเป็นเส้นทางที่มาครั้งแรกในชีวิตครับ อาเจมาจากไหนเลยนี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันโอ้โห
ใช่
พี่ชาใช่ดิ
ครั้งแรกเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยพี่ฝันเนี่ยบ่แม่นครั้งแรกที่นี่
ครั้งที่สอง
โอ้นั่นใครแน่มีคนจากทางอยู่ ครับบ้านพักครับบ้านพักว่างครับนี่เนี่ยแถวนี้เขาไม่รับคนครับเขาบอกว่ามันว่างเขาไม่ให้เข้า
หมูกระทะ มีฟรีหมูกระทะด้วยนะ
<laughs> นี่เนี่ยโอ้โหบรรยากาศ
ฟรีหมูกระทะ
คือพักแล้วมีหมูกระทะ
โอ้มี Heaven Heaven Hill ด้วย เออมีภูเอ่อภูสวรรค์ด้วย
สุดที่รักลานกลางเต็นท์
โอ้ครับเนี่ยบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้านี่เย็นอยู่บ่แถวนี้
เย็น
เย็นเย็นครับ
มันต้องเย็นค่ะ
เย็นเนาะ
กลางคืนนี่อากาศลดเลย
ปีที่แล้วหนูมาหนาวมาก
โอ้โห ไร่สมพร
อืม
ครับเนี่ยเดินตามครับเราไปถนนเพราะว่าทัวร์เรามาทริปนี้ไปสองที่ครับไปภูทับเบิกครับกับวัดอะไรนะ
วัดผาซ่อนแก้ว
ผาซ้อนแก้วเออผาซ้อนแก้วเนาะ โอ้โหเขาเฮ็ดแบบนี้สิเนาะเฮ็ดแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่าน่ารักเนาะ
อืมเพราะว่ามันทำใหญ่ทำสูงไม่ได้ไง
อืมล่มเนาะล่มเนาะ
บ้านมัน ใช่
พุ่นน่ะโอ้ยสวยงามเหลือเกินมีปลูกสตรอเบอรี่สดๆเลยครับเพราะว่าแต่เกิดมาได้เห็นแต่ว่าในรูปมันได้แต่ก่อนเนี่ย
ปลูกแครอท
เออ
แครอทก็ลูกเล็กๆอ่ะ
หน่วยสตรอเบอรี่ยังไม่เคยเห็นบัดนี้เห็นอยู่กับสวนเลยครับว้าวตัว
น่าจะซื้อไปอยู่ จะซื้อไป อืมค้ากลับ
ปลูกบัวหิมะ
เอาไว้ไปปั่นเป็นน้ำผลไม้
เนี่ยเขามี เต็นท์เต็นท์ให้เช่าด้วยมีเต็นท์ให้เช่านี่ครับ
ถ่ายไปข้างหลัง
มันจะมี Heaven Hill
อาจารย์ชมข้างหลังข้างๆ
เนี่ยโอ้โหสวยจังเลย บรรยากาศน่าถ่ายรูปจังเลยเห็นเนี่ย
ถ้าถ่ายตกข้างหลัง
อืม
เออเนี่ยเนี่ย
อาจารย์จะอ้วกเลย
บรรยากาศน่าถ่ายรูปมากเลย สุดยอดเนี่ยสวยงามมากมีสวนเนาะมันเป็นสวนผักสวนสตรอเบอรี่สวนอะไรเยอะแยะ
เนี่ยพวกหนูขึ้นมากินกาแฟตรงนี้แหละ
ต้นไม้
อืม
อุดมสมบูรณ์มากครับ
กาแฟสดร้านอาหาร
โอ้โหน่ารักมากเสื้อผ้า ที่พัก
อะไร
ที่พักเขาจะมีให้นั่งข้างบนเนาะชมวิวเนาะ
ใช่
เนี่ยเนี่ย ด้านนี้ก็เป็นบ้านไม้
เราจะไปที่ไหนเนี่ย
ก็ขี่รถวนดูไงทางวัด
แต่สวย ถึงระบบทับเบิกนี่
อืมใช่
ครับบริเวณมันเลย
นี่เหรอภูทับเบิก
อืม
จ้ะ
อ๋อ
เราจะเอาที่ไหนเท่านั้นเอง
อ๋อ อ
เราไปนอนเขาค้อก็ได้นะ
เขาค้อนี่ไกลบ่
หรือหาอาจจะ
ฮะ
แต่ที่นี่ตอนเช้าจะเย็นแล้วก็
เราต้องไปหาที่ถ่ายรูปนี่ เออถ่ายรูปสวยๆบรรยากาศสวยๆนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้เนี่ยริมริมริมถนนเนี่ยจะมีที่พักแบบสวยๆมากโอ้โห
หาที่
นี่แบบ
มองเห็นเตียงนอนอีก
อันนี้นอนนอนมองเห็น
โอ้โห สุดยอดเลย
สวยเนาะ
สวยสวยสวยบรรยากาศดี
นอนที่บรรยากาศมาก
อืมจริงๆแล้วมันต้องเอาที่นอนอย่างนี้แหละ
เนี่ยมีมีพระธาตุเด็
มันอาจจะลดลงก็ได้แล้วก็หาที่มันสักเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ย
มีพระธาตุในวัดบ่เป็นวัดบ่
มีอาจจะมีห้าหกร้อยก็มี
อืม ใช่เอาประมาณนี้เราไม่ต้องไปนอนเต็นท์หรอก
ไม่แพงเท่าไหร่หรอก
อืมเพราะว่า มันต้องมีที่ชาร์จ
อืม
เต็นท์มันห้องน้ำรวมไง
โทรศัพท์ด้วยดิ
ใช่เราอยากนอนแบบห้องนี้อ่ะ
ส่วนตัวเนาะ
ไหนๆเอออยากห้องนอนส่วนตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ชาร์จโทรศัพท์ด้วยเนี่ยเจ ต้องชาร์จโทรศัพท์ด้วย เพราะว่าไปเต็นท์มันจะมีที่ชาร์จบ่ล่ะ
มัน อืมคือใครบางคนนอนเต็นท์น่ะมันไม่ได้ไหน
อืม
พวกเธอผิดจังหวะนะนอนเต็นท์น่ะ
เป็นบาร์นอนเนาะ
เออ
ไม่ได้นะเป็นบาร์นอน
เราคนเดียวไม่มีปัญหาเด้
<laughs>
แต่คนมาคู่อะเนี่ย
ละเมอออกจากเต็นท์
เต็นท์ทำไมมันโยกวะ
ไม่เห็นมีลม
เออ เออไม่เห็นมีเราทำไมเต็นท์มันโยกวะสิวะล่ะเออ
<laughs>
ละเมอเนาะ
เออเรามือ
ละเมอ
อืม
ใครเต้นออกไปเลยห่วยเมื่อไรเนี่ย
อืม
ละเมอ
เออตรงนี้ก็สวยนะบรรยากาศตรงนี้มันก็สวย
บรรยากาศเป็นภูเขา
จอดรถถ่ายรูปก็ได้ก่อนนะใช่
เนี่ยมีมีวัดด้วยมีเป็นวัดบ่นะแต่แต่ถ่ายรูปนี้ไม่สวยแต่นี้แต่นี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อาจจะเป็น
ก็มีแต่ภูเขาเฉยๆ มันไม่มีเหมือนกับเมื่อกี้นี่เมื่อกี้มีบ้านพักมีอะไรสวย
จอดมุมไม่สวยเลย
ให้จอดเพิ่นก็จอดโหลดเนาะโอ้ย
เออเอามันมันไม่มีที่พักไปก่อนอ่า
ไม่ใช้จังหวะความสวยงามเนี่ยก็บอกโอ้ยจะแม่นกูสร้างคนได้วะ <laughs> จอดมันก็จอดเอาโหลด
ร้านมันสวยงามจบ
แต่แต่นี่นะอุผักนะ ผักเขาตัดแล้วนี่เนาะโอ้
อืม ไม่ใช่เป็นผักเหมือนบ้านพอภูขันนะแบบเดียวกันโอ้อันนี้เป็นท่อเลยเนาะเขาทำสวยน่ารักเออ
ผักกันละ เออนี่เนาะนี่ท่ออย่างงี้ดีว่ะเฮ้ย
สวยน่ารัก
<laughs> อยู่ในท่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เนี่ยมันอยู่ในท่ออืมแปลกตา
อืมบ้านพัก
ผักไม่ตายนะความชื้นมันเยอะ
อืมใช่ค่ะมัน
โอ้โห ยังเนี่ยภูซากุระเอ้า
ซากุระ
อืม
มีภูซากุระ
ก็มันมีเป็นที่ที่เลยนะแต่ละที่
บรรยากาศสวยงาม
นู่น
วัดนู่นนะเจ๊นู่นวัดนู่น
อืมจะมัน
ไปได้บ่ล่ะ
มันไม่ใช่เป็นวัดเป็นอะไรนะเป็น
นู่นเป็นเจดีย์
ธาตุเออเป็นเจดีย์เป็นธาตุอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บ้านชมดาวกาแฟในอากาศอืม
มีกาแฟในอากาศด้วย
ก็ลองแอบแอบแถวนี้นะดูเออ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
วิมานหมอกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะแถวนี้สัญญาณเต็ม
อืม
ขึ้นขึ้นชัดมาก
ยังไงอย่างเงี้ยเออ
ใครคะ
โอ้ที่นู่นก็มีเยอะอยู่เนาะ เนี่ย
อะไรนะคนไหนเนาะ ฮัลโหล จ้าว่าไงคะ อ๋อ คนที่เมียท้องอะเหรอ โอ
ธดาเด้อ
ยเขาเช็คเอาท์เขาเช็คเอาท์ไปแล้วหนูเป็นคนรื้อผ้าปูไม่มีเลยค่ะไม่มีโทรศัพท์เลยไปวางลืมที่ไหนหรือเปล่าจ้ะ โอ้โห
มีสตรอเบอรี่ให้เก็บ
หอพักไม่มีแน่นอนค่ะถ้ามีหนูโทรตามแล้ว ถ้ามีหนูโทรตามแล้วเพราะหนูเป็นคนเก็บห้องเองไม่ใช่แม่บ้านเก็บเพราะว่าของทุกอย่างที่ลูกค้าลืมหนูจะเก็บไว้ให้หมดเลย ไม่งั้นจะเสียชื่อเขาเนาะ แต่ว่าหนูไม่ จ้ะแต่ว่าหนูไม่ได้เอ่อเลื่อนที่นอนดูนะเกิดจะตกข้างที่นอนเดี๋ยวหนูโทรให้น้องเลื่อนดูไหมล่ะ หนูไม่ได้อยู่บ้านหนูมาเพชรบูรณ์ตอนเนี้ย จ้ะ ไปหนูมาสามวันค่ะ แต่วันนี้แม่บ้านมานะแม่บ้านมานะวันเนี้ยเพราะว่าวันที่แกเช็คเอาท์หนูเป็นคนรื้อผ้าปูออกมาซัก แต่หนูยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่ไม่เห็นนะไม่เห็นเลยไม่มี จ้ะก็เก็บรีโมทเก็บอะไรออกจากที่นอนอยู่
น่าจะตะเลิด
จ้ะ
ออกออกแล้วบ่เนี่ย มีแต่ไม้ไผ่ แต่นี่มันมีอะไรบ้างทางนู้น
จ้ะ
มันเป็นบ้านบ่
บ้านบ้านยายจอมหรือเปล่า
เออเป็นหมู่บ้านนั่นแหละเออ
ลองไปดูก่อนบ่
แต่ถ้าชาวบ้านเขาอาจจะเอาอยู่แต่ว่าโรงแรมหนูไม่เอาแน่นอนเพราะว่าอะไรหนูก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะ
หมู่บ้านเอส เอ็มแอล อืมต้องกลับแล้วเพราะมันเป็นมันเป็นหมู่บ้านนะเนี่ยมันมันลงแล้วเนี่ย
<laughs> หนูจะอยากได้ไว้ทำไม แล้วถ้าหนูก็กลัวเสียชื่อไงก็กลัวเสียชื่อด้วยนะพี่พี่ไพรัตจ้ะ
อืม
มีอะไรหนูต้องเก็บให้ลูกค้านะ จ้ะ
ถามเขาดีกว่าเนาะ
จ้ะ
ว่าสุดหรือยัง
สุดแล้ว
ครับ
สุดแล้ว
มันขึ้นมันลงเขาแล้วเนี่ย
จ้ะจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกน้องดูให้อีกที จ้ะจ้ะจ้าสวัสดีค่ะ
ต้องถามก่อน
กลุ่มกลุ่มข้างบนนั่น
ถ้าลงไปวัดก็ได้